มาอัด MV นะมื้อนี้ก็ได้ อยู่ที่บึงเนาะบึงสารคามเดี๋ยวนี้ก็ก็จะมี YouTube เนาะมันยักค่ำนึงแล้วคือสิบ่งามปานใดแล้ว MV ก็ได้มื้อนี้อะเอ้เห็นบ่มื้อนึงก็วิวก็งามอยู่แต่เสียขี้มันแสงบ่มีแล้วเนาะเอ้เห็นบ่เอ่อก็ได้เบิ่งไป อันนี้เป็นตูบตูบบ่ฮู้ว่าตูบแม่นหยังแม่นตูบคนนอนนี่แหละตูบอ่าเขาเจ้านอนหาปูหาปลาน่ะเห็นบ่อันนี้ก็ป้ายเห็นบ่เห็นป้ายบ่ป้ายเขาเขียนว่าหยังวะซูมบ่ได้ว่าก็วิวงามดีเนาะอันนี้ก็ตูบในตู้เพิ่นเบิ่งเบิ่งในตู้มีหยังแหน่เป็นผ้าเก่าแล้วก็มีบ่อนนอนแล้วก็มีต้นมะยมเนาะต้นไม้เขามาปลูกนี่สภาพตู้ก็เป็นแบบนี้เนาะก็แก่เสียเนาะเพลงแบบใดก็หาเบิ่งเอาเนาะม่วนบ่ม่วนก็เบิ่งเอาได้เห็นบ่เออคันม่วนก็ฟังม่วนก็ฟังให้ผู้อื่นฟังนำคันบ่ม่วนก็บ่ฟังบ่เป็นหยังอ่ะคักอยู่อันพู้นก็โรงงานเบียร์เนาะเนาะอยู่พู้นน่ะโรงงานเบียร์เลยนะโรงงานเบียร์ลาวอืมอันนี้ก็โรงงานนี่ก็โรงงาน มันเป็นแบบเป็นบ่อนอันนั้นเขาน่ะทีนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อมันค่ำแล้วมันมืดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ก่อนส่ำนี้แหละ